มาตรการปราบสแกมเมอร์ของรัฐบาลอนุทินมาถูกทางแล้วหรือไม่ ประเมิน ยาแรง ของรัฐบาลอนุทินจะปราบสแกมเมอร์ได้ผลแค่ไหน ภาพ วสวัตลุแคแรง บี บี ซี ไทย เมื่อ สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมา รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุลประกาศให้การแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์และการหลอกลวงออนไลน์เป็น วาระแห่งชาติ โดยนายกยืนยันว่ารัฐบาลจะจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจังไม่เอื้อประโยชน์ให้กับใครท่ามกลางเสียงครหาในสังคมว่าบุคคลที่เคยร่วมรัฐบาลอาจมีส่วนเกี่ยวพันกับธุรกิจหลอกลวงเหล่านี้เสียเอง ไม่ดูว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไร ถ้าพฤติกรรมมันเข้าข่ายกับการกระทำความผิดอย่างชัดเจน และถ้ามีหลักฐานของการกระทำความผิดขึ้นมาไม่ดูชื่อครับใครผิดก็ต้องดำเนินการนายอนุทินกล่าวให้ความเชื่อมั่นกับสาธารณชนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมภายหลังเป็นประธานการประชุมปราบปรามปัญหาสแกมเมอร์ ความพยายามจัดการปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงครหา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ซี ดอท คอม สแลช ไทย สแลช อาร์ติเคิล สแลช ซี แปด เอ็กซ์ เจ สอง นวยโกว่ามีบุคคลที่เคยมีตำแหน่งในรัฐบาลนายอนุทินอาจเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรสแกมเมอร์ของกัมพูชาทำให้คำมั่นของนายกไม่สามารถสร้างความมั่นใจต่อประชาชนบางส่วนได้และทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ถึงท่าทีลังเลไม่เต็มใจไม่พร้อม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทุนชัยเขาพังพัน สแลช โพส สแลช บี ศูนย์ สอง วี โน เค บี เอ็ม ซี วาย เจ็ด ศูนย์ สอง ชี หนึ่ง สี่ คิว เอฟ เอช หนึ่ง เจ เค เฟอร์ฟิต แปด เอ็น ซี แปด เด สอง เจมส์ ซี เก้า เม สาม เอช บี question mark d เท่ากับเป็น ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง ซี ซี เค ดับเบิลยู เค ของรัฐบาลอนุทิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลของหลายชาติที่เริ่มมีมาตรการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ในอาเซียนอย่างจริงจังเช่นสหราชอาณาจักรและสหรัฐที่ร่วมกันคว่ำบาตร เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ซี ดอท คอม สแลช ไทย สแลช อาร์ติเคิล สแลช ซี สี่ จี พี ห้า เค จี ห้า สี่ แซด เก้า โอ เครือข่ายที่ขับเคลื่อนศูนย์สแกมเมอร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยึดบิตคอยน์มูลค่าราว สี่จุดแปด แสนล้านบาทจากเครือข่ายสแกมเมอร์หนึ่งในกัมพูชา ภาพ Getty Images ขณะที่เกาหลีใต้ก็เดินเกมเร็วช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา โดยเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ พร้อมคณะได้เดินทางไปกัมพูชาและตรวจสอบสถานที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมถึงนำตัวชาวเกาหลีใต้มากกว่า หกสิบ รายกลับประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าเจ็ดหกแปดสาม ในบริบทที่ปัญหาสแกมเมอร์ออนไลน์กลายเป็นประเด็นระดับโลกไปแล้ว สิ่งที่รัฐบาลไทยทำอยู่ตอนนี้เพียงพอและถูกทางแล้วหรือไม่ บี บี ซี ไทยพยายามประมวลข้อมูลเพื่อหาคำตอบ ความนิยมสูงสุด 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 มาตรการตัดน้ำไฟเน็ตได้ผลหรือไม่ เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายอนุทินระบุว่ารัฐบาลไม่ได้อยู่เฉยและจะใช้ยาแรงจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์ นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าเลขาธิการกสทช.รายงานว่าได้ระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งจากไทยไปยังพื้นที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์ในฝั่งกัมพูชาแล้ว วันนี้ทางเลขากสทช.ก็ยืนยันว่าสัญญาณต่างๆที่ส่งไปฝั่งนู้นกัมพูชาในทางตรงปิดหมดแล้ว ส่วนเขาจะไปอ้อมหรือไปเอาสัญญาณโรมมิ่งที่ไหนมาใช้ ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนายอนุทินระบุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ภาพ ไทยนิวพีซ ขณะที่เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมนายรังสิมันต์โรมสสจากพรรคประชาชนกล่าวขณะเสนอยติด่วนด้วยวาจาเรื่องแนวทางการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ว่ามาตรการตัดน้ำตัดไฟและอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังกัมพูชาของรัฐบาลอนุทินยังไม่เกิดขึ้นจริง ผมติดตามจนมารู้ว่าแม้กระทั่งในช่วงเวลาไม่นานมานี้ การตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่การระงับยับยั้งไม่ให้น้ำมันทั้งระบบของเราไปที่สแกมเมอร์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงสุดท้ายคนที่ตัดกลายเป็นกัมพูชาเองวันหนึ่งถ้าเขากลับมาต่อใหม่ก็กลับไปสู่สภาพเดิมนายรังสิมันต์กล่าว ด้านนางสาวสรินีอัชวานันทกุลนักวิชาการอิสระด้านการเงินได้ระบุในโพสต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แชร์ สแลช พี สแลช หนึ่ง หนึ่ง สแลช บน Facebook ถึงมาตรการตัดน้ำตัดไฟฟ้าของรัฐบาลอนุทินด้วยว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะเครือข่ายสแกมเมอร์สามารถสั่งซื้อสิ่งเหล่านี้จากผู้ให้บริการเจ้าอื่นได้อยู่ดี ใครช่วยไปอธิบายนายกอนุทินหน่อยว่าการตัดไฟตัดเน็ตนี่ไม่ใช่ยาแรงแต่อย่างใดเพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุยาแรงที่แท้จริงคือตัดเส้นเงินโดยเฉพาะที่เข้ามาฟอกในไทยและจัดการกับไทยเทาทั้งหลายที่เป็นเครือข่ายอุปถัมภ์สแกมเมอร์เธอระบุบนโพสต์ Facebook ภาพสมจิตรุ่งจำรัศมี บี บี ซี ไทย ด้านเจสันทาวเวอร์ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสแห่งโครงการริเริ่มระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ Global Initiative Against Transnational Organized Crime กล่าวกับ บี บี ซี ไทยว่าการตัดทรัพยากรจากฝั่งไทยที่ส่งไปยังกัมพูชาจะไม่สามารถแก้ปัญหาเครือข่ายสแกมเมอร์ได้เนื่องจากเครือข่ายเหล่านี้มีเงินมหาศาลและมีการปรับตัวที่เร็วมาก ต้องอย่าลืมว่าเครือข่ายเหล่านี้คืออาชญากรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐพวกเขาสามารถปรับตัวได้อย่างเร็ว